สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูทรง เป็นทรงอะไรวะ ลูกค้าเอาให้ดูนะครับ พอดีผมก็ไม่รู้จักทรงนะครับ แต่ลูกค้าว่าเป็นรองทรงสูงนะครับ รองทรงสูงแล้วก็ไม่ขาว โอเคครับ จัดให้ ผมขึ้นด้วยฟันรองเบอร์ 1.5 นะครับ โยกฟันลงเป็นเบอร์ 2 ไถขึ้นไปเป็นรองทรงสูง รองทรงสูงก็จะขึ้นอยู่ประมาณสัก 1 หวีใหญ่แล้วก็ 1 หวีเล็กนะครับ ในการวัดง่ายๆ อันนี้สไตล์ช่างดุ๊กฮะ ด้านหลังก็จะขึ้นทุย รองทรงสูงก็จะอยู่ที่หูบนนะ งานนี้จะเป็นงานที่ไม่ได้เก็บรายละเอียดมากมายนะครับ เพราะลูกค้าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ สาวหล่อนะครับ โอเคขออนุญาตนะครับ คือลูกค้าเป็นสาวหล่อ ถ้าเราตัดขาวอาจจะ ไม่ถูกใจลูกค้านะครับ และลูกค้าเอารูปให้ดูก็เป็นงานที่ ไม่ได้รายละเอียดเยอะแยะนะครับ เป็นงาน แบบงานดำนะฮะ โอเคครับ จัดให้ครับ พยายามดู ลักษณะลูกค้าด้วยนะครับว่า ทำงาน หรือ ลูกค้าเป็นสาวหล่อหรือ เป็น นั่นแหละ พูดไม่ถูก คือพยายามนะครับ พยายามออกแบบให้เข้ากับบุคลิกลูกค้า เพราะสาวหล่อส่วนใหญ่เขาจะไม่ชอบงานเฟดขาวนะครับ แต่ถ้าบางคนชอบเฟดขาวแล้วก็เฟดให้นะครับ แต่ถ้าผมดูจากโครงหน้าลูกค้าแล้วลูกค้ารู้สึกว่า หน้าเจ้าเนื้อนิดหนึ่งก็จะไม่ตัดขาวมากครับ เพราะถ้าตัดขาวมากด้านข้างเดี๋ยว คนเจ้าเนื้อมันจะ ตัดออกมามันจะไม่ค่อย smooth กันนะครับ กับโครงหน้า ด้านบนก็จะไม่เอา ห้ามตัดสั้นมากนะครับรองทรงสูงด้านบน เพราะเดี๋ยวถ้าตัดสั้นอีกเดี๋ยวหน้ามันจะกลมนะครับ ต้องไว้ให้ดูเซตได้สักเซตตั้งๆ แล้วก็เซตคอมมาได้ด้วยนะครับแสกกลางอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาผมใช้เป็น ตัวกันขอบกันเลยนะครับ แล้วก็ใช้หวีเก็บโจรครับ ตัวนี้จะไว้โจร ด้านหลังก็รายละเอียดผมจะไม่เก็บอะไรมากมายนะครับ ทำแบบให้มันดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะฮะ เพราะสาวหล่อเขาจะชอบแนวสไตล์นี้นะครับ ทรงนี้ถ้าเซ็ตผมแบบคมมากนะครับ 70-30 ดูเท่มากครับ แต่พอดีร้านผมนะครับไม่ได้ตัด สระเซ็ตนะครับ พอดีเมื่อก่อนเซ็ตอยู่ฮะ ไอตัวเซ็ตมันแพงแล้วครับ พูดตรงเลย <laughs> ผมเลยไม่ได้ซื้อมาไว้เซ็ตลูกค้านะครับ พอดีถ้าตัด100แล้วมาเซ็ตผมด้วยสระด้วยก็ผมว่ามันไม่คุ้มนะครับ ก็เลย ไม่ได้ซื้อตัวเซตมานะ เดี๋ยว ให้ผมขึ้นราคาก่อนครับเดี๋ยวผมจะ ตัดสระเซตให้นะครับแบบหล่อๆออกจากร้านเลยนะครับ สังเกตดูที่ ช่างหลายๆคนถ่ายรูปลงก็เขาจะเน้นสระแล้วก็เซตนะครับแล้วก็ถ่ายออกมามันดูสวย แต่ของผมจะ ไม่ค่อยได้เซตนะครับถ่ายออกมางานมันก็จะดูแบบบ้านๆคือผมจะตัดพยายามตัดให้แบบว่า เวลาลูกค้าไม่เซ็ตผม มันก็ดูดีนะฮะ บางคน ไม่ได้โจมตีนะครับบางครั้งถ้าเราตัดเจอผมชี้ เราเซ็ตผมใช่ครับมันเซ็ตมันสวยหมดครับแต่ถ้าอย่าลืมนะครับลูกค้ากลับบ้านไปแล้วอาบน้ำ เป่าแห้งมาบาน ไม่เข้าเลยนะครับ บานออกเหมือนหลังคาเลยนะฮะ ต้องพยายาม ตัดเปียกแล้วก็ตัดแห้งด้วยนะครับผมชี้นี่ตัดยากด้วยนะครับ เส้นผมลูกค้าค่อนข้างจะเป็นคน เส้นใหญ่ ถือว่าหนาอยู่นะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับนี่ครับถ้าเซ็ตก็ พอดีเลยนะครับ ซอยบางๆนิดหนึ่งให้มันเซ็ตให้มันดูพลิ้วๆหน่อยนะเซ็ตง่ายนะเนี่ย นี่ผมว่าเข้าแล้วนะครับ ไม่ต้องไปตัดขาวไล่เฟดอะไรมากมายนะครับดูจาก ผมก็ว่าไม่เข้าแล้วครับถ้าตัดเฟดครับผมบอกเลยฮะ หัวนี้ถ้าไปไล่เฟดนี่ผม ไม่กล้าให้ออกจากร้านเลยนะครับถ้าลูกค้าสั่งเฟดนี่ผมไม่เฟดให้เลยนะฮะ ผมบอกเลย จากในรูปก็ จะเซ็ตผมแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ แบบแสกกลางนะครับข้างหน้าสั้นๆหน่อยครับอันนี้ลูกค้าบอกว่าข้างหน้าขอเลยคิ้วโอเคครับจัดให้ เขาเรียกว่าทรงอะไรนะผมเห็นหลายคนเซ็ตอยู่นะข้างหลังก็จะพุ่งๆเซ็ตออกพุ่งๆออก ข้างบนก็จะแสกกลางเหมือนขวัญนะครับ เซตแบบเหมือนขวัญอยู่ข้างหน้านะครับ ข้างบนก็จะพุ่งๆผมเรียกไม่ถูกนะครับว่าชื่อทรงอะไรนะครับ ผมว่ามันเป็นรองทรงสูงนี่แหละแต่อยู่ที่สไตล์การเซตนะครับ ก็เลยผมจัดเป็นรองทรงสูงแล้วก็ งานไม่ขาวนะครับเป็นงานไว้โจร โจรจะยาวไม่ยาวก็อยู่ที่ ลูกค้าด้วยนะครับว่าโจร ยาวอยู่ประมาณไหนนะครับไม่ใช่ว่าจะ ไว้โจร เหมือนในรูป โจรยาวแต่ ตีนผมลูกค้าไม่มีนี่ก็ ไม่ได้นะครับผมบอกเลยครับ ครับซอยง่ายไปเลยครับผมลูกค้าค่อนข้างจะหนาหน่อยนะครับซอยได้นะฮะ ถ้าเซ็ตนะครับก็จะดูดีเลยนะฮะ แต่ช่างดุกจะไม่ค่อยได้เซ็ตครับงานก็เลยออกมาแบบบ้านๆแต่ถ้าเมื่อไรที่ผมเซ็ตนะครับงานผมก็ ผมว่างานผมมีราคาอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็ผมว่า101ผมตัดถูกที่สุดแล้วครับ ห้องแอร์ด้วยนะครับ ผม เดี๋ยวผมมีแผนจะขึ้นราคาอยู่ฮะให้ เราอย่าไปดูถูกผลงานเรานะโอเคครับ เสร็จแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าคลิปมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับ สาวหล่อนะครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ